สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เปิดอาชีพใหม่ นักนอน รายได้ดี 35,000 บาทต่อเดือนนะคะ รีบสมัครด่วน โซเชียลฮือฮาบริษัทดัง ประกาศรับสมัครนักนอนรายได้ดี เพราะมีคุณสมบัติรักในการนอนหลับ เหมาะกับคนที่มีหัวใจขี้เซาเป็นจุดแข็ง บริษัทมาทีซิตี้ไทยแลนด์โพสต์ข้อความรับสมัครนักนอน โดยระบุข้อความว่า เปิดรับสมัครนักนอนโอกาสทอง ที่คุณจะได้ใช้ skill ง่วงรับทรัพย์ ยิ่งหลับยิ่งรวย มีหัวใจขี้เซาเป็นจุดแข็งบอกเลยงานนี้พลาดไม่ได้ต้องรีบสมัครแล้ว โดยเสนอเงินเดือนเริ่มต้น 35,000 บาท และสวัสดิการจากบริษัท พร้อมเปิดโรงแรมสุดหรู ทั้งในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัด เพื่อใช้เป็นที่พักต้อนรับนักนอนทุกท่านนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ ขณะที่ Facebook เบนซ์อาปาเช่ยังได้โพสต์ภาพประกาศดังกล่าว พร้อมระบุข้อความว่า 555 อาชีพอะไรครับเนี่ย ผมสนใจมาก อย่างไรก็ตามนะคะ แอดมินก็ไม่ทราบว่าประกาศนี้เป็นจริงหรือปลอมนะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ขอขอบคุณภาพจาก Facebook มาทีซิตี้ไทยแลนด์แล้วก็เบนซ์อาปาเช่ด้วยนะคะ